สวัสดีจ้า เมนูเช้าวันนี้นะคะ อะไรเอ่ย <laughs> เห็นไข่แล้วคิดถึงอะไรเอ่ย เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะทำไข่ตุ๋นนะคะ วันนี้จะทำเยอะหน่อย 2 ที่ เอาไปฝากคนอื่นหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ทำกินเอง 1 ที่ เรามาเริ่มกันเลยอะค่ะ เมนูไข่ตุ๋นง่ายๆ ใครๆก็ทำเป็นเนาะ เติมซอสซีอิ๊วขาว น้ำปลา ปรุงรสตามที่ชอบนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็วันนี้เราจะใส่ ปูอัดเพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อสีสัน ปกติเขาจะใช้หมูสับ แต่เราใช้ไอ้นี่แทน ปูอัด สีสันสวยงาม นี่ค่ะ หลังจากเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีเติมน้ำเปล่าอะค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่มันนุ่ม ใส่น้ำเยอะหน่อย อันนี้ก็ใส่น้ำเต็มถ้วยอะ เพราะว่าทำ2ที่ อันนี้เราก็ตั้งเตานึ่งมาประมาณ 10-15 นาทีแล้ว ก็แล้วแต่ความแรงของไฟนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ ใครสนใจเอาไปทำกินกันได้นะคะ เมนูแนะนำ ง่ายๆ กินได้อร่อยดี อันนี้เราก็ทำอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ได้ประมาณ 15 นาทีละ เสร็จแล้ว เป็นไง สีก็ใช้ได้เนาะ อันนี้ก็เสร็จอีกถ้วยนึงแล้วนะคะ เรียบร้อย เพื่อนๆคนใด หรือใครที่ดูอยู่อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลงแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า